ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบูรณ์จัดประชุมผู้ปกครองนักเรียนภาคเรียนที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีดรบุรินทร์สารีคำผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยนางสาวชมพูภูศรีนวลรองผู้อำนวยการเข้าร่วมประชุมเพื่อชี้แจงแนวทางการจัดการศึกษาให้กับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ในกิจกรรมนักสหวิชาชีพได้ให้คำแนะนำสาธิตการใช้แบบประเมินพัฒนาการเด็กประถมวัย และร่วมกันประเมินพัฒนาการผู้เรียนอีกทั้งร่วมกันจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล จากการมีส่วนร่วมระหว่างผู้บริหารคณะครูผู้ปกครองและนักสหวิชาชีพ และแนะนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศคาเปอร์นำมาใช้ในการบันทึกข้อมูลผู้เรียนเพื่อพัฒนาผู้เรียนตามความต้องการจำเป็นพิเศษและตามความสามารถของแต่ละบุคคล